เริ่มเริ่มหวงลูกสาวยังคะ
มาก
ที่สุด
ที่สุด
เออไว้หนวดแน่นอน คุณพ่อในอนาคต
ไปแล้ว
<chuckles> ไปแล้ว
<laughs> อ่ะ
จริงๆมันจะมีต่อเนื่องเลยไหมพี่เวียมันจะได้แบบว่า หัวปีท้ายปีจะได้เลี้ยงทีเดียวเลย
คือก็คุยกันตลอดนะครับ ก็ตอนนี้ถามว่า พอเลี้ยงเขามาได้สักพักหนึ่งอะ เราก็รู้ว่า เออ เนี่ยเขาคือหัวแก้วหัวแหวนเลยนะ
อืม
ถ้าจะมีอีกคนมันจะเป็นยังไง แล้วก็ อ่า ตอนนี้ก็คือเราก็โฟกัส เพราะเขายัง ยังเด็ก
พี่เวียค่ะกลับมารับงานอีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้างหลังจากเออหายตัวหายไปเลี้ยงลูก
ครับผม ครับผม ใช่ครับก็จริง
อืม
ๆ แล้ว เอ่อ กลับมารับงานจบไปแล้ว หนึ่ง หนึ่ง พรอเจกต์
อืม
นะครับ แล้วก็ เอ่อ จะรอ อ่า เข้าฉายสตรีมมิงเนี่ยประมาณ ช่วงกลางถึงปลายปีหน้า จบไปแล้ว หนึ่ง พรอเจกต์นะ
อืมอืม
แล้วก็ตอนนี้ก็คือมารับอีกพรอเจกต์หนึ่ง ก็คือพรอเจกต์
อ่า
Zomvivor นะครับ
อ่า
ก็ดีครับ ก็จะเป็นแบบการถ่ายทำช่วงอากาศดี ๆ นะครับ ช่วงปลายปีต้นปี
เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็
เออ ดีจริงไหม
น้องๆ น้อง ๆ ก็จะวิ่งเยอะหน่อย
เออ
ส่วน ส่วนเราก็จะ จะเป็น อ่า เป็นแกนสำคัญ ก็คือผู้ใหญ่ก็คือมีส่วนที่ทำให้เรื่องราวมันเกิดขึ้นแหละแต่เราก็เล่าได้แค่นี้แหละ
อืม
อย่างอย่างที่บอกว่า
ค่ะ
คือจะยอมหนีจนตัวตาย หรือจะยอมกลายเป็นพวกเดียวกับมัน
อืมอืม
มันก็จะเป็น ส เอ่อ สโลแกนประมาณเนี้ย ก็คือมันก็เป็นเรื่องของ
อืม
ท ที่ชอบก็คือประเทศไทยยังไม่เคยทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับซอมบี้เนาะ
อืม
แล้ว เอ่อ บทต่าง ๆ ที่ ที่มอบให้กับนักแสดงแต่ละคนทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กเนี่ย มีความสำคัญกับเนื้อเรื่องทั้งหมด
อืม
ทุกคำพูดทุกประโยคที่ทุกคนพูดออกมาส่งผลกระทบกับความรู้สึกกับเรื่องราวที่จะเดินหน้าต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราไม่ค่อยได้เจอการ การเล่าเรื่องด้วยประโยค หรือการเล่าเรื่องด้วย ด้วย ไดอะลอก หรือการเล่าเรื่องที่ ที่ ที่แปลกใหม่
อืม
เราก็รู้สึกว่า เออ เราก็อยากจะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกัน
ค่ะอย่างเรา
ครับ
พอนอก
หายไปค่อนข้างนานกลับมาแล้วเรื่องนี้เลยมันก็ดูค่อนข้างจะดุเดือดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยทำไมตัดสินใจเออทำไมตัดสินใจเข้ามาเลย
น่าจะเหนื่อย ก็ก็ ก็ดูแล้วว่ามันคุ้มค่า
ค่ะ
มัน มันคุ้มค่า คุ้มค่าเหนื่อย แล้วก็เรารู้สึกว่า เออ จริง ๆ แล้วเราก็อยู่ในวงการนี้มา แล้วเรารู้สึกว่าอะไรที่มันรู้สึกว่ามัน พอเราได้กระโดดเข้าไปอยู่ด้วยแล้วมัน มันสนุกอะ
อืม
แล้วเด็ก ๆ รุ่นใหม่เขาก็กำลัง กำลังแบบว่าเรียนรู้ในการทำงานการแสดง อย่างเงี้ย
อืม
อย่างน้อยถ้าเรามีโอกาสได้เจอ มันก็ไม่เสียเปล่าที่เราจะได้พูดคุยกับน้อง ๆ
อืม
เผื่ออยากจะถามพี่เวียร์มีประสบการณ์ทำไงพี่
เออ
การแสดงมันยังไง เราก็ เราก็ไม่อยากทิ้งไปเปล่า ๆ กับตัวเรา
อา
เราก็มีโอกาสเราก็เล่า เล่า เล่าให้น้อง ๆฟัง
เออ
แล้วยิ่งแบบได้มาเจออาเชา พี่ป๊อก ที่เป็นแบบรุ่นแบบ
เออ
โอ้โฮ ปรมาจารย์ เราก็รู้สึกว่า เออ นอกจากที่เราจะได้เรียนรู้ เราก็ได้ให้ความรู้ไปด้วย <chuckles>
อืมก็ยังจะยกมือไหว้พี่ป๊อกในกองเพราะเด็กๆก็ไหว้หมด
ก็ ผมก็ไม่วิ่ง
<laughs> เออ
เออจริงๆพี่เวียร์รู้สึกไงเรารับงานนอกช่องอย่างเงี้ยเราส่วนมากรับแต่เรื่องผีเนอะ ที่ผ่านมาก็ผีแทบจะส่วนใหญ่
<chuckles> ก็มีทั้ง เอ่อ หลาย ๆ แนวแหละ ก็จริง ๆ อันนี้มันก็ไม่เชิงเป็นแบบผีหรืออะไรนะ มัน มัน มันเป็นเรื่องของ อ่า พูดมากไม่ได้อะ มัน มัน มันมีทุก ทุกแบบเลยอะ เอา เอาง่าย ๆ คือมันเป็น realistic นะ
อืม
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องเนี้ย มัน มันถูกควบคุมด้วยความจริง เอ๊ะ แต่ละอย่างมันจะ มัน มันจะเป็นได้ไหม มันจะตายไหม มันจะอะไรไหม อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องราวที่แบบเราพยายามแบบให้มันดูแบบ realistic ที่สุด ดูสมจริงที่สุด
อืม
มันไม่ใช่แบบผีมาแว่ ๆ ๆ กันนะ ก็อยากให้ทุกคนแบบ
อืม
อืม
ติดตาม เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะ
อืมอย่างพอมารับงานกับน้องๆอย่างเงี้ยมันต้องปรับตัวยังไงบ้างเพราะว่าน้องใหม่เกือบทั้งขโยง
อืม ก็ถึงบอกไงครับ เด็ก ๆ มีอะไรก็ถามได้แต่จริง
อืม
ๆ ใน พาร์ต มันก็อาจจะมีเจอบ้างไม่เจอบ้าง ก็ยังไงก็แบบ
อืม
นั่นแหละ มันก็ คือพอเราเห็นเด็ก ๆ เนาะ เราก็รู้สึกเหมือนกระชุ่มกระชวยไปด้วยอะ
เออ
คือในการทำงานนะครับ คือถ้าเรารู้สึกว่าเรายังตื่นเต้นอยู่ตลอด
อืม
เฮ้ยเฮ้ย พอมารับพรอเจกต์ใหม่แล้วรู้สึกว่าเราตื่นเต้นน่ะ ผมว่ามันดีมากเลย มันทำให้เรา เราแบบ มันคือ sign ที่ดีว่า เฮ้ย เรายังสนุกกับการทำงานอยู่
อืม
เราแบบ คือบางทีถ้าเรารู้สึกว่าเราเฉย ๆ เริ่มแย่แล้ว แต่อันนี้เรารู้สึกว่าเรายังตื่นเต้นนะ
<chuckles>
เรามากอง
อืม
มาบวงสรวง เงี้ย เรารู้สึกว่า เออ ยิ่งเห็นเด็ก ๆ เขาตื่นเต้น เราก็ เออ ดีจัง การตื่นเต้นในการทำงานมันเป็นเรื่อง เรื่องที่ดี เป็นการเริ่มต้นการทำงานที่มีเอเนอร์จีเนาะ
อืมอย่างนี้เราต้องเขาเรียกละลายพฤติกรรมให้น้องให้รู้สึกไม่เกรงกับความเป็นเฮียเวียยังไงบ้าง
อืม
โอ๊ย ไม่ต้องเกร็งครับ
เออ
ผมบอกทุกคนว่า
เนี่ยเก่งแล้วเนี่ย
เออ
คือถ้าเริ่ม ถ้าเริ่มพรอเจกต์ใหม่ หรือเริ่มถ่ายอะไรที่มันเป็นเริ่มต้นพร้อมกันน่ะ
อืม
เราถือว่าเรานับหนึ่งด้วยกัน
อื
เนาะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
มณณตอนนี้มีใครเริ่มเข้ามาขอข้อมูลบ้าง
ยังเลยครับ ยังเลยครับ
เออเพราะยังไม่ได้เปิดเนาะ
ยังเลยครับแต่ เขาอาจจะกลัวก็ได้ครับ <laughs>
แต่มันก็ทำให้เราเด็กลงไปด้วย
<laughs>
ใช่
ร่วมงานกับเด็ก
เออ
ๆ ใช่ ๆ
เออ
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างพัฒนาการของคุณลูกเรา
ดีครับ ดีครับ ลูกสาวก็โตวันโตคืนนะครับ
อืม
ก็ได้เห็นพัฒนาการในทุก ๆ ทุก ทุกเดือนเนาะ นี่ก็จะอีกไม่กี่วันก็จะครบ
อืม
หนึ่ง ขวบแล้ว
อืม
นะครับ เร็วเหมือนกัน เราก็รู้สึกว่า อย่าเร็วมากลูก อย่าโตเร็ว
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยเรา
เออ
แต่เราก็รู้สึกว่าเรา เราดีใจที่เราได้เลี้ยงเขาเอง
อืม
เราได้ช่วย บ ช่วยวิกกี้ดีกว่า วิกกี้ก็จะเลี้ยงเยอะมาก
อืม อืม
เราก็แบบคอยซัปพอร์ตอะไรพวกเนี้ยครับ ก็เนี่ย นี่รออยู่เหมือนกัน
เอานี่มาด้วยเหรอ
มา
อ๋อ
ไม่ ได้อยู่บนรถ
อา
เนี่ยเดี๋ยวต้องไปแล้วเหมือนกัน
อ๋อ อย่างงี้ อย่างงี้คือถ้า คือถ้าพี่เวียร์ออกมาถ่ายก็ต้องให้ พี่วิกกี้เป็นหลัก ดูแล
พี่วิกกี้เขาดู
ต้องไปแล้ว
พี่วิกกี้ก็
ให้พี่วิกกี้เป็นหลักเนาะดูแลเป็นหลัก
ดูแลดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้ว
feel เลยอ่ะ
เราก็
เออ
ไปไม่ถูกเลยอ่ะ
support ทุกอย่าง เพราะวิกกี้ก็
เออ
ก็เราก็ยังให้นมลูกอยู่
เออเออเออ
ใช่ครับ
เออ
ให้นมจากพี่วิกกี้ แล้วก็เริ่มทานอาหารเริ่มอะไร
จริงๆเป็นได้เป็นดั่งใจที่เราคิดไหมไหมว่าภาพในหัวเราเป็นคุณพ่อแบบนี้ลูกเราต้องเป็นแบบนี้
ค่ะ
เอ่อ
เออ
ก็ ดั่งใจทุกประการ
อืมอืม
ครับ เขาก็แบบ เขาคือ เขาคือ เขาคือสีสัน เขาคือความสุขของพ่อแม่เนาะ ครับ
เออเริ่มเริ่มหวงลูกสาวยังคะตอน
มาก
ที่สุด
ที่สุด
เออไว้หนวดแน่นอนคุณพ่อในอนาคต
ไว้แล้ว
<chuckles> ไปแล้ว
<laughs> เออ
เออจริงๆมันจะมีต่อเนื่องเลยไหมพี่เวียมันจะได้แบบว่าหัวปีท้ายปีจะได้เลี้ยงทีเดียวเลย
อ่ะ
คือก็คุยกันตลอดนะครับ ก็ตอนนี้ถามว่า ล พอเลี้ยงเขามาได้สักพักหนึ่งอะ เราก็รู้ว่า เออ เนี่ยเขาคือหัวแก้วหัวแหวนเลยนะ
อืม
ถ้าจะมีอีกคนมันจะเป็นยังไง แล้วก็ อ่า ตอนนี้ก็คือเราก็โฟกัส เพราะเขายัง ยังเด็ก
อืมอืมอืม
พอสักพักหนึ่งพอเราเห็นพัฒนาการว่า โอเค เขาเริ่มโตขึ้น เรา เพราะตอนนี้มันเหนื่อยเหมือนกัน ก็คือนั่นแหละ เรา เราค่อย ๆ เป็นค่อย ๆ ไป
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ